การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่สาม ภูมิศาสตร์ศิลป์ถิ่นสุพรรณ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ เรื่อง ภาษาถิ่นสุพรรณ สุพรรณบุรีถือเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ทั้งโบราณสถานที่ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบัน และวัฒนธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเพณี นิทานพื้นบ้าน หรือเพลงพื้นบ้าน ได้ถูกสืบทอดมาอย่างยาวนาน และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดสุพรรณบุรี คือ ภาษาถิ่นสำเนียงเหน่อ ซึ่งในปัจจุบันถูกมองว่าเป็นเสียงพูดที่เพี้ยนแตกต่างไปจากสำเนียงกลาง เนื่องจากมีการออกเสียงวรรณยุกต์บางตัวที่ไม่เหมือนกับสำเนียงของคนกรุงเทพมหานคร เสียงเหน่อมีความแตกต่างกันไปตามละพื้นที่ อย่างเช่น เหน่อสุพรรณบุรี เหน่อกาญจนบุรี เหน่อราชบุรี หรือเหน่อเพชรบุรี ตัวอย่างภาษาถิ่นสุพรรณบุรี เหยิบ ความหมายคือขยับตัวออกไป ไอ้หมา ความหมายคือเด็ก กระแป๋ง ความหมายคือถังน้ำ เป็นต้น